TV Man EP ที่ 49 การปรากฏตัวของ TV Girls โอ้โห อะไรวะเนี่ย ซึ่งในนี้มันมีเกมมันด้วยว่ะใน Roblox แต่อาจจะไม่ใช่เกมของมันหรอกแต่ มันน่าจะเป็นเกมต่อสู้อะไรสักอย่างนึงแหละนะครับนะที่เขาอัปเดตเวอร์ชั่นตามคลิป Skibidi Toilet นะครับนะลองเล่นดูดิคืออะไร นี่มันโลกแห่งอะไรวะเนี่ย โอ้โหตัวเราเป็น cameraman นะครับนะท่านผู้ชม เราสามารถเลือกได้ไหมอุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ย Skibidi Toilet Clown นะครับนะดูแขนมันดิ อันนี้คืออะไรเราจะต้องกด ชักโครกมันเหรอเพื่อสู้กับมันนะครับนะโอเคเราจะต้องกดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ชักโครกทองว่ะอันนี้คืออะไรชักโครกทองเราสามารถกดชักโครกมันได้นะครับนะอ๋อ นี่เอาดิเรียบร้อยโอ้โห ฆ่าไป11แล้วนะครับนะอ๋อมันมีอันดับนะครับนะตาย2ฆ่า11โอเคนี่มีปืนด้วยเอาดินี่จิ้วจิ้วจิ้วคืออะไรวะจิ้วนี่เอาดิเอ้ยตายซ้ายพวกโง่นี่แน่ยิงเข้าไปตายกดมันเลยนี่กดหัวชักโครกอึ๊บนี่กดไปนะครับถ้าตายนะครับเลือดเยอะขนาดไหนมึงก็ตายบอกไว้เลยนี่โอ้ยแต่มันตีเราครั้งเดียวเราตายนะครับเฮ้ยวุ่นวายเว้ยอันนี้คืออะไรโอ้โหปืนไฟเหรอต้องซื้อเหรออ่ะกูซื้อแม่งเลยแล้วกันนะครับนะไม่สนใจอะไรแล้วเอาละไอ้นี่เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้คอครู Skibidi Toilet สามหัวนี่เผาแม่งเลยเผามันเลยนี่อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย Skibidi Toilet Police เหรอโอ้โหนี่กดชักโครกไปดิตายไปดินะครับเรียบร้อยเสร็จผมนี่เผามันเลยเผามันเผามันอ๋อ ข้ามีอาวุธสุดโหดเว้ยมีใครเจ๋งกว่าฉันอีกเปล่าตอนนี้เราอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วย Skibidi Toilet แล้ว Cameraman นะครับสู้กันเองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปจัดการไอ้ตัวใหญ่นี่กันนะครับนะโอ้ข้าคือ Skibidi Toilet ข้ากระตายซะตายอะไรเรานี่เผาแม่งเลยเผามัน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 เอ้ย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 นี่กดไปดิ จริงๆเรากดชักโครกสู้กับมันก็ได้นะไม่ต้องซื้อบวกอาวุธนะครับใช่ไหมนะผมว่ามันเผามันเนี่ยดูดิโอ้ Skibidi bomb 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 yes yes เกิน bomb bomb deep deep นะครับนะเอาละเผามันเผาเผาอ้าวทำไมเผาไม่ได้เผามันเผามันเผามัน โอ้ยกดชักโครกดีกว่านะครับนะฆ่าง่ายกว่าเยอะนะฮะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะรถเหรอนั่งได้ไหมอุ้ยขับได้ปะหรือว่านั่งได้อย่างเดียวอ่ะลองขับดูดิอุ้ยขับได้ด้วยชนมันนี้นี่แน่ชนมันดอกหนึ่งเป็นไงไม่เป็นไรด้วยนะครับไอ้พวกนี้ว้ากระชนฉันอย่างกับรถนี่เผาแม่งเลยเผามันเผามันโอ้โหเผายากอ่ะนะครับนี่แน่เผาแล้วมันตายยากอ่ะนี่เรียบร้อยตอนนี้ฉันฆ่ามาแล้ว41 win ตาย3นะครับโอ้โหพวกมันเยอะมากดูดิมี Titan TV Man ด้วยนะครับโคตรเจ๋งตายซะนี่กดชักโครกไปดิตายเรียบร้อยอ๋อแล้วทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการชนะของเรานะครับนะ แล้วบางตัวก็ซื้อเอาได้ด้วยนะครับเช่น Titan TV Man เวอร์ชันอัปเกรดล่างนะฮะตอนนี้เรามี24 win อ๋อเราเก็บ win ไปเรื่อยๆนะครับนะเข้าใจแล้วนะฮะ เอาละตายซะนี่ใช้ลองใช้ไฟเผาดูดิดูซิว่าเลือด50จะสามารถจัดการมันได้ปะนี่แน่ ตายไหมไม่ตายว่ะนะครับจะนี่แน่เรียบร้อยตอนนี้เนี่ยผมได้63แล้วผมสามารถเป็นอันนี้ได้เลยนะ Titan Camera เลยเหรอกูเป็นได้เลยเหรอ เฮ้ยเป็นง่ายขนาดนั้นเหรอโอ้ข้าเป็น Titan Cameraman แล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ต่อสู้นะครับนะโอเคเอาล่ะฉันจะต่อยแกนี่แหละต่อยต่อยต่อยฮึบนี่ต่อยต่อยต่อยแต่ทำไมเรากดฝาชักโครกไม่ได้เหมือนตอนแรกวะนะครับนะเอาล่ะฉันมีปืนไฟของฉันจะตายซะปืนไฟของฉันมันสุดยอดนะครับนะไอ้ Skibidi Toilet เวอร์ชันอะไรก็ไม่รู้นี่เผามันเผามันโอ้โหเผามันเหมือนจะไม่เข้าเลยนะลดอยู่ลดอยู่เลือดลดเลือดเลือดเลือดมันลดอยู่นี่หว่านะครับมาเผามันเผามันเผามันเผาเผาเผามันเผาเผามันเผามันเข้าไปนะครับนะนี่อ่ะกูตายอีกแล้วตัวมันค่อนข้างโหดนะครับไอตัวนี้นะครับนะกดฝาชักโครกนี่ไม่สามารถกดฝาชักโครกได้นะครับไอตัวละครพวกนี้เอาละผมจะลองกดทุ่มดูดินี่เลือดลดเยอะไหมเยอะอยู่นะนี่ต่อยต่อยต่อยหน้ามันเรียบร้อยไปดีตายนะครับเสร็จผม <laughs> ที่จริงเกมนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเสียตังค์เพื่อซื้อตัวละครเลยก็ได้นะครับนี่แป๊บเดียวเราก็ได้ Titan Camera นะเอาล่ะตอนนี้เรามี100แล้ว100เราสามารถเป็น Speaker Man ได้เหรออ่ะลองเป็นก็ได้อ่ะ Speaker Man 100ใช่ไหมอ่ะจึ๊บไปดิเป็นดิอ่ะจึ๊บนี่แล้วมันเก่งกว่าไอตัวอื่นยังไงวะเนี่ยดูดิดูแต่ละตัวดิไอ้นี่นี่ตาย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 มันจะตุยกูแล้วช่วยด้วยนี่กดฝาชักโครกมัน เสือกโง่นะครับนะทำอะไรกับเราไม่ได้นะครับนี่นี่นี่กดมาเลยต่อหมดนะครับนี่ฆ่าไปให้หมดนะครับมาไอ้นี่ไอ้นี่ Professor เหรอนี่แน่ Professor ทำไมมันเป็นหน้า G-Man ได้วะเอาละนี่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 แน่กดฝาชักโครก Skibidi Toilet DJ เหรอปืนไฟโอ้ปืนไฟโลกันนี่นี่ปืนไฟโลกันแม่งไม่แรงเลยว่ะโคตรกระจอกเลยปืนไฟนะครับนะไม่รู้มีไว้ทำไมนะครับนะอัดทุ่มพื้นไปอ่ะกูตายนะครับ แล้วต่อมาเรามาดูที่ร้านค้ากันดีกว่านะครับนะร้านค้าพวกนี้สามารถทำอะไรได้วะเราสามารถอัพวิ่งไวอัพหัวใจอัพ double การชนะได้ด้วยนะครับนะอ่ะตายซะมึงนี่ตายให้หมดซะนี่อาจจะอะไรอะไรอะไรนี่แน่ตายไปไอพวกบ้าโอ้โหเราจะได้เห็นนะครับว่ามี Skibidi Toilet แบบหลายรูปแบบเยอะมากนะครับนะถ้าเราอยากเป็น Skibidi Toilet เราก็ต้องเก็บ win เหรอ win แรกเลยคือต้องมีสัก500นะฮะทำไมพวกนี้มันฆ่าง่ายจังเลยวะนะครับนะในการวิ่งหนีแล้วก็กด E เพื่อกดฝาชักโครกนะครับนะผมชักโครกนี่กดไปดีชำระล้างนี่นี่นี่ไอโอ้ Skibidi Toilet นี่ด็อกเตอร์เหรอนี่ตายให้หมดซะฆ่าง่ายง่ายพวกนี้อ๋อผมเข้าใจแล้วยิ่งนานไปนะครับเราก็ยิ่งเก็บ win ยากขึ้นนะฮะนะโอเคต่อมาเราได้นี่แล้ว Medium Speaker Man เหรออ๋อกูตายนะครับเฮ้ย อันนั้นมันตัวใหม่นี่หว่านะครับมาไอตัวใหม่เลยไหนดูดิไอตัวใหม่มันต้องเก็บเท่าไหร่วะโอ้โห 9,000 win ซื้อ win ได้ไหมอยากรู้ว่าซื้อ win ได้ป่ะนะครับโอ้โหดูตัวเราดิเพิ่ง154 win เองอะไม่เป็นไรเราก็เป็นตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนี่นี่นี่โอ๊ยไอ้นี่อีกแล้วนะครับมาหุ้ย ไอตัวใหม่นะครับนะไอที่มันเป็นกงจักรนะครับโคตรโหดเลยเอาล่ะพวกแกมาอยู่ใกล้ๆฉันฉันจะกระทืบเท้านี่แน่ตาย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 โอ้โหโคตรโหดนะครับนะตัวเราแล้วต่อมาท่านผู้ชมผมจะลองซื้อสักอย่างหนึ่งดูนะครับนะผมจะลองซื้อแคมเมล่าชักโครกแล้วกันนะครับนะผมจะลองซื้อดู ไหนดูซิมันจะเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับผมคือแคมเมล่าชักโครกครับผม ผมมาเพื่อตรวจสอบ พวกมันจะไม่สงสัยผมดูพวกมันสิมันไม่สงสัยผมมันคิดว่าผมเป็นเพื่อนกับมันดูสิแล้วผมก็จะกดฝาชักโครกใส่มันเลยนี่ฆ่าง่ายเหมือนปอกกล้วย
นะครับเราถือปืนได้ไหมถือปืนสู้กับมันได้ปะนะครับอ้าวไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นเหมือนสายลับนะครับถือปืนสู้ไม่ได้นะครับเขากระทืบครั้งเดียวตายนะฮะ
เราเป็นตัวเสียตังค์สู้แบบเนียนๆนะฮะ นี่เฮ้อตายให้หมดซะไอ้พวกโง่
แอบกดไปดี แอบกดไปดี
โอ้โหพวกเราโดนกดชักโครกได้ไงมีแต่พวกเราไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วฉันจะกดแกให้หมดเลยนี่เด้เรียกกันให้หมดซะไอ้พวกโง่นี่แล้วก็ไอ้โจรตัวนี้ด้วยเอาละไอ้ Skibidi Toilet โจรนี่แน่โอ้โห เจอสายลับข่อยนะครับนะ สายลับหัวชักโครกแคมเมล่าข่อยเฮ้ยเอาละนะครับท่านผู้ชมต่อมานะครับโอ้โหเราได้เจอ G-Man ว่ะดู G-Man นะครับนะหัวหน้าใหญ่สุดนะครับเอาละผมจะเป็น Titan Camera ไปสู้กับมันฮู้แกมาเจอกับฉันนี่ยิงไปเลยนะครับนะเปิดศึกก่อนเลยเอาละจากนั้นก็เอาปืนไฟพ่นหน้ามาเลยนี่พ่นมาเลยพ่นมันนี่ลดเลือดลดเลือดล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 ดเผามันเผามันเผามันโอ้ยโอ้ยอ่ะดอกเดียวกูตายเลยเอ้าเดี๋ยวก่อนตะกี้เพื่อนกูฆ่ามันได้ด้วยเหรอ
เอาละต่อมาแค่นี้ต้องชำระฉันเป็น Speakerman แล้วเว้ยมาเจอกันเฮ้อเฮ้อคำสิหลายเฮ้อ
คำสิอ้าวอ้าวกูตายเอ้า Speakerman ทำไมกูกากจังเลยวะโอ้โหไอ้นี่แม่งโหดว่ะดูดิมันไล่ฆ่าทุกตัวเลยผมต้องรีบวิ่งหนีนะครับไม่งั้นไม่รอดมาเจอกับโอ้ยบาทหลวงว่ะเจอกับบาทหลวงโอ้ยบาทหลวงต้องใช้การสู้นะครับนะเอาละผมจะนี่สู้กับมันนะครับนะนี่ทุ่มพื้นแบบ Titan Camera เลยนะครับนะอาวุธนะครับนี่ต่อยมันต่อยมันต่อยมันนี่นี่แน่นี่แน่อ้ามันตีกูคนเดียวกูตายนะครับนะ
เฮ้ยแกบังอาจสู้กับพวกฉันได้อย่างนั้นเหรอ ตาฉันสู้กับพวกแกบ้าง
นี่นี่นี่ทุ่มพื้นไปดิมามันจะแน่สักแค่ไหนเองว่าต่อยหน้ามันต่อยหน้ามันกูตายอีกแล้วแม่งเอ้ยไอ้บอนี่ทำไมมันไม่ตายสักทีวะนี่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 พ่นไฟเผาแม่มเลยเผามันด้วยไฟเลยนี่นี่ลุมมันพวกเว้ยนี่นี่พ่นไฟใส่ตูดมันเลยนะครับนะ ดูซิมันจะเป็นยังไง
ตายซะนี่พ่นไฟเผาหน้ามันเลยเผาหน้ามันนี่เผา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 
ผมว่าผมตีระยะใกล้ยังจะตายเร็วกว่านี้อีกนะครับนะโอ้โหแต่ตัวนี้แม่งโหดว่ะไอ้ Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับนะดูดินะครับนะอ่ะเผามัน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 สูเผามันเผามันเผาเผามันเผามัน
โอ้โหฉันเริ่มต้านไม่ไหวแล้วอ๋อ
ไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ยนะครับนะ เดี๋ยวตีมันตีมันอีกนิดเดียวเลือดมันเหลือ840แล้วจัดการมันแล้วพวกแล้วเข้ากระตืบมันเรียบร้อยนะครับนะตาย สีม่องเท่งนะครับโอ้ท่านผู้ชมดูนั่นดินะครับมาโอ้โห มันคือมันอ่านว่าอะไรวะ Vacuum Skibidi Toilet เหรอนะครับนะโอ้โหดูหน้ามันดิมันปิดตาด้วยนะครับนะเอาละผมจะจัดการมันนี่ด้วยการยิงเลเซอร์ใส่มันเข้าไหม เลือดแม่งเป็นหมื่นเลยนะฮะเอาละจะไม่สนเว้ยฉันจะพลังกระทืบเท้านี่แน่อ่ะโอ้โหกูตายนะครับนะโอ้โหตัวนี้สู้ยากมากนะครับบอสตัวนี้เฮ้ยเอาละไอตัวใหม่เว้ยเฮ้ยไอตัวใหม่ไอตัวใหม่เราต้องแปลงร่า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 งแปลงฟุจึบนี่เอาละจากนั้นก็ไปกด E ใส่มันเลยกด E อ่ะอ้าวอ้าวเฮ้ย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 มันอ้าวกูตายได้ไงอ่ะเฮ้ยฉันเป็นพวกเดียวกันกับนายนะไอหมอนั้นมันน่าจะตรวจสอบได้หรือเปล่านะครับก็คือไอตอนนี้ไอตัวใหม่คือโหดมากนะครับนะดูดิดูดิดูดิมันมีใบเลื่อยไล่ผมอยู่อ่ะดูดิดูดิโอ้วิ่งแล้วพวกวิ่งแล้วโอ้โห จะเหยียบบนหัวมันด้วยแหละอาจจะนี่ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูกระโดดกระโดดเด้งดึงเฮ้อขึ้นบนหัว Speakerman แม่งเลยโอ้มึงขึ้นบนหัวกูทำไมวะเนี่ยก็พี่ตัวใหญ่กับผมอ่ะเอาล่ะต่อมาแกเป็นไรต่อไปเจ้า Speakerman Boss นะครับมาโอเคเอ้ยไม่ใช่ Speakerman ดินะครับอาจจะนี่ ขึ้นไปบนหัวมันก็ตายแล้วอ่ะท่านผู้ชมสู้ยากนะครับมาไอตัวใหญ่เนี่ยเอาละครับต่อมาผมทนไม่ไหวนะผมจะต้อง เป็นนี่ละกัน Speakerman Jetpack นะครับมาดูนี่เป็นยังไงนะครับมันต้องเก็บถึง1,000 win เลยนะฮะอ่ะผมจะซื้อแม่มเลยนะครับอ้าวมันไม่ให้เราซื้อมันบอกเราต้องซื้อตัวนี้ก่อนนะอ่ะโอเคก็ได้วะซื้อก็ได้ซื้อตัว500ก็ได้มาดิมานี่โอ้โหเอาแล้วเว้ยมันทำอะไรได้วะตีระยะไกลได้ไหมฮึบนี่เลเซอร์ฮ่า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 ถ้าจะจัดการไอ้พวกไททันโอ้ไททัน Cameraman อ่ะโอ้โหกูตายนะครับนะอะไรวะเฮ้ยไอ้ตัวนี้กากเกินไปมานะซื้อเลยซื้อต่อเลยเร็วเข้า Skibidi Toilet เวอร์ชัน jetpack โอ้โหบินไปไหนก็ได้นะครับนะเอาดิโคตรโกงนะครับนะโอ้จัดการมาแล้วพวกไอ้หมอนี่มันลอยได้โอ้ดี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 ปล่อยเลเซอร์ปล่อยเลเซอร์เอาดิปล่อยเลเซอร์ปล่อยเลเซอร์จิ้ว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 โอ้โหโคตรโกงอ่ะดูดิโกงสัตว์นะครับนี่ตายตายตายกันให้หมดนี่ Titan TV Man ก็เสร็จชั้นนี่จัดการมัน ดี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 เผามัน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 โอ้โห jetpack แม่งสู้ยากนะครับมาโอ้พวกเราจัดการมันแล้วนะครับนี่แต่ตอนนี้คือตัวเราโคตรอิสระนะครับดูดิลอยไปตรงไหนก็ได้ดูดิโอ้โหโคตรเกรียนอ่ะแล้วเลเซอร์ของเราก็แรงด้วยนะครับประเด็นดูดิดูดิเราสามารถจัดการได้ทุกอย่างเลยอ่ะ ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดโอ้โหแป๊บเดียวตายนะครับนะโอ้โหเลเซอร์เราแรงจริงนะครับนะดูดิดูดิตัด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 โอ้โหนี่มัน TV Man Boss นี่หว่านะครับนะ ถ้าจะจัดการให้หมดเว้ยนี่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  ท่านหัวหน้าครับโอ้ว่าไงฉันคือ Upgrade Big Boss อ๋อ Skibidi Toilet นะครับนะโอ้โหโคตรโกงเลยอันนี้คืออะไรอ่ะเราสามารถกด E ใส่ลูกน้องเราได้ด้วยเหรออุ้ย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 เอ้าเราสามารถกดฝาชักโครกใส่ลูกน้องเราได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเอ้าเพิ่งรู้เอ้ากดก็ได้เราก็ได้แต้มเหรอนะครับนะอะไรวะเนี่ยเกมบ้าอะไรวะเนี่ยกูงงนะครับนะเอา อ่ะงั้นเราฆ่า Big Boss เราได้ไหมอุ้ยฆ่าได้ด้วยอะไรวะงงเลยเกมบ้าอะไรวะเนี่ยฆ่าพวกเดียวกันก็ได้อ่ะไหนลองฆ่าไอ้กงจักรนี่ดูดิเราฆ่าได้ปะนะครับอ่ะลองดูดินี่ผมปล่อยเลเซอร์ใส่มันอยู่นะครับนะไม่ได้ว่ะไอ้ตัวนี้ฆ่า พวกเดียวกันไม่ได้เหรอ เอ้าฆ่าได้เว้ยเฮ้ยเอ้าตายเฉยเอ้ากูงงเลยนะครับนะโอ้แกทรยศฉันใช่แล้วทรยศแกนี่ตายไปดิเฮ้ยโคตรโกงเลยเอ้าปรากฏว่า ไอ้สิ่งนี้คือมีไว้เพื่ออะไรวะเนี่ยงงเฮ้อเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะช่วยฆ่าบอสให้นะไอ้พวก Speaker Man เฮ้อฉันแบบเป็นไฟ หนอนมันไส้นะครับนะโอ้นี่จัดการมันเดี๋ยวฉันช่วยเฮ้อหรือว่าจริงๆมันฆ่าไม่ได้ปะแล้วมันตายเพราะอะไรอ่ะก่อนหน้านี้นะครับนะเอาล่ะผมจะลองกดฝาชักโครกดูนะครับนะอ่ะกูกดให้เองก็ได้นี่กูกดให้เองก็ได้นะครับนะตายไปดิเฮ้อกูเป็นคนฆ่า Speaker เฮ้ยไม่ใช่ Speaker Skibidi Toilet ร่างบอสเว้ยเฮ้อแล้วดูไอ้หมอนี่ดิโคตรโกงเลยโคตรโกงอ่ะดูมันดิมันดักฆ่าตอนเกิดเลยอ่ะโคตรโรคจิตเอาล่ะต่อมาก็เปลี่ยนเกมนะครับนะซึ่งเกมนี้เราสามารถเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับนะดูเราสามารถเป็นตัวอะไรก็ได้เลยนะครับที่เราเห็นนะครับบางตัวก็จะมีขึ้นขีดความสามารถนะครับนะโอเคซึ่งเราจะเลือกตัวอะไรก่อนดีนะเอาเป็นตัว นี่แล้วกันนะครับนะ Speakerman Titan ไปเลยนี่โอ้ข้าน่ะเหรอข้าทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอข้าบินได้นี่หูยบินได้เว้ยเฮ้ยนี่บินโชว์บินโชว์ฮ่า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 แล้วจากนั้นข้าก็นี่ลงถึงพื้นฮ่าแล้วข้าก็ปล่อยพลังได้ด้วยดูดิพลังนี่ดิพลังอะไรก็ไม่รู้นะครับจิ้วๆนะครับนะอย่างกับเสียงเกมเด็กปัญญาอ่อนนะครับนะแล้วตอนนี้โอ้โหเอวกูก็ขาดด้วยนะครับบ้าบอจริงๆเอาล่ะต่อมาตัวอื่นนะครับนะเอาเป็น TV Man แบบเวอร์ชั่นธรรมดาแล้วกันนะครับนะอ่ะเวอร์ชั่นเอ้ยนี่มันเวอร์ชั่นผู้หญิงปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่นะครับตกใจหมดนะฮะอ่ะอันนี้คืออะไรได้เอ้ยปล่อยคลื่นความถี่นะครับนะที่จะจัดการพวก Skibidi Toilet ได้นะครับเฮ้ยแล้วไอ้หมอนั่นมันทำอะไรวะน่ะเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไรสักอย่างเฮ้ยแม่งเต้นได้ด้วย อะไรวะเนี่ยโอ้ฉันอยากรู้ว่าแกทำอะไรของแกน่ะฉันกำลังเต้นอยู่มาพวกโอ้เอานี่ไปกินนี่กลัวไหมเราก็พวกเดียวกันเราจะกลัวกันทำไมเดี๋ยวก่อนนะแล้วทำไมมันมีหัวชักโครกบูวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะโอ้แกคืออะไรอ่ะฉันจะนี่ปาเลเซอร์ใส่กันแล้วครับนี่เป็นไงล่ะ ไม่เป็นไรนะครับนะเจ้าบูแล้วนี่ล่ะเป็นไรป่ะนะครับอ้าวหนีโอ้หนีแล้วเหนียวตัวรอดนะช่วยด้วยมันเร็วจังเลยวะนะครับไปไหนของมันวะน่ะอ่ะต่อมา Titan Cameraman ดูดิอ่ะ Titan Cameraman นะครับนะโห
หวัดดีฉันคือ Titan Cameraman วันนี้ฉันจะโชว์ของดูดิ
ย่าฮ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 ่ามีลำแสงที่ออกด้วยอ่ะแล้วต่อมาเป็น TV Man เวอร์ชั่น ไททันดูนะครับนะอ่ะดูดิเป็นไงปึ๊บโอ้จอแดงนะครับนะ นี่เราเป็นจอแดงโคตรเจ๋งนะครับ
โอ้ข้าจอแดงมีใครกลัวข้าไหมเจ้า Skibidi Toilet อยู่ไหนเอาละเด็กใหม่มาเว้ยนี่เป็นไง
อ้า โอ้ยดูไอ้นี่แม่งปล่อยตาเลเซอร์ได้ด้วยนะครับนะเจ้า Skibidi Toilet Boss นะฮะเจ๋งมาขอเป็นได้ไหมนะครับนะอ่ะเป็นดูดิเป็นไง
โอ้นี่ข้าปล่อยตาเลเซอร์ได้นี่
เอ้ยโคตรเจ๋งนะครับนะ
นี่โอ้โห
นี่เป็นไงล่ะฉันปล่อยตาเลเซอร์ได้นะ
โอ้เอาพลังฉันไปกิน
เอ้ยพลังฉันด้วยนี่สู้กันไปเลยนะครับใครจะชนะนะครับดูพวกมันดิมันลุมผมนะครับนะ
โอ้พวกเราลุมปล่อยพลังใส่มันเลยนี่
ไม่เป็นไรเว้ยฉันคือบอสฉันไม่เป็นไร แล้วต่อมาไอ้พวกนี้มันจะไม่มีความสามารถหรอคืออะไรอ๋อก็คือกดใช้ไม่ได้ก็คือออกมาแบบโง่ๆนะครับนะไอ้ Skibidi Toilet แขนแบบ octopus นะครับนะ แล้วต่อมาตัวสุดท้ายนะครับ Titan TV Man เวอร์ชั่นอัปเกรดร่างกายนะครับนะดูซิจะเป็นยังไง
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าก็ยังเหมือนเดิมไม่มีพลังอะไรเลยนอกจากปล่อยพลังขึ้นแสงพานาโซนิก
TV Man นะครับนะอ้าวนะครับน่าจะต่อยได้หรือปล่อย missile ได้หรือใช้โซ่อะไรที่เหมือนใน story ดิเนาะถ้าทำได้น่าจะเจ๋งเลยนะครับนะ ดูดิ โอเคนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละ bye